พาไอ้หมูออกเดินก่อน แล่นบ่ได้ดอกดิกเอ้ย เจ็บขา โปดปูก็เอางัวออกคอก ดาก สายดากกระเด็กกระเด็ก สายดากกระดิกกระเด็ก อืมเหี่ยวหาหมองเหี่ยว คือบ่โยกขาเหี่ยวเฮ้ เฮ้ดุกดิก ตัวคือบ่โยกขาเหี่ยวคือไอ้โด ตัวคือเหี่ยวแนวนั้น โอ้ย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  อืมวาสนา เมื่อคืนวาสนาก่อวีรกรรมครับ นี่ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าสิเล่าเรื่องเล่าให้ฟังครับพี่น้องว่า เกิดอีหยังขึ้น เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วมันเป็นหยังมันคือเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นจากอีหยัง และตัวละครหลักของเฮาก็คือ น้องวาสนาครับ ลำมุนลงไปเฮ็ดหยังล่ะ เอ๊ะ ฮู้บ่ว่ามันเปียกเข้ามา ปุ่นเมียไอ้โดเฮาอยู่พุ่นอยากไปไฟกับเมียไอ้โดบ่ หือ ดุกดิก ดุกดิกดุกดิก มากลับลูก <laughs> ว่าแต่ว่ากลับเรียนก่อนเฮาพุ่นได <laughs> โอ้ยอย่าเรียนเถอะ เจ็บขา ว่ารถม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 า มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มันเป็นหมา ลากล้อได้นี่ สุนัขลากล้อนะครับ แบบแลนออกกำลังนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งมัน เสือกจูงสับดึงมันสิเอาอยู่ แห้งมันหายกว่า อีหยังนี่ แนมน้ำไอโดไอโดบ่มาจักเทื่อ เบิ่ง สักขะโยงไปแต่ละเทื่อ ปาดปลา ปลาหยังล่ะ ปลาค่อใหญ่ ขึ้นอยู่หม้องกอบัว โอ้โอ้ไอ้โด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 ไอ้ ปล่อยบ่ได้เลยเลยบักดุกดิกนี่ มันสิพาเฮาแล่นอ้อมทุ่งนานะครับถ้าแม่นปล่อยนี่มันสิพาแล่นอ้อมทุ่งนาเลย มันบ่ได้แล่นอ้อมเรือนเด้ แล่นแบบไอ้โดแล่นไปไสมันแล่นไปหั่นล่ะ แล่นนำไอ้โดไปเลยนะ เบิ่ง มันบ่ได้เมื่อยญ้อนแล่นเด้มันเมื่อยญ้อนลาก ลากเฮานะ เบิ่งท่าท่ายางเพิ่น ขอใส่ดากหน่อย ขอใส่ตูดหน่อย ใส่ตูดหน่อยดิ เอาวิ่งท่าไหน วิ่งท่าไหน <laughs> มันแล่น แล่นแบบเอาขาหลังไปพร้อมกันสองขานะ เบี่ยงออกข้าง ไฟโซลาร์เซลล์ ทางอบต.มาติดตั้งไว้ แต่ว่า สิสั่งแบบสปอตไลท์ครับ สิสั่งแบบสปอตไลท์ผ่าน ทาง ไอ้ เอา เอา โอ้ยโดไปเล่นกับควายน้อยอีกแล้ว เห็นควายน้อยบ่ได้เลยโดนี่ <coughs> ควายน้อยออกลูกอีกแล้ว อ้าวดุกดิกเห็นยัง เห็นควายน้อยยังหือ เห็นบ่นั่นเห็นน้องบ่ เห็นน้องบ่ <coughs> น่าจะกำลังออกครับ น่าฮักตะมุตะมิเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็สร้างตอนน้อยๆนี่น่าฮักน่าฮักตะมุตะมิ เบิ่งบักน้อยๆนั่งแนม <coughs> พุ่นไอโดก็ไปพุ่นแล้ว ไปกลับ กลับบ้านไปดุ๊กดิ๊ก กลับบ้านมาลูกมา เร็ว ไป กลับบ้านเราดีกว่า แดดออกแล้ว <coughs> นะ โอ้ย แล่นกับมาแล่นอ้อมกันเว้ย โอ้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  เพิ่นว่าแต่ไอ้โดสิมา โอ้ สวนบักพริก สวนบักพริกนี่คือเมียโดอยู่นี่ครับ ใกล้คลอด ท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ เมียโด ลูกของโดนะครับ เบิ่งเพิ่นจอบ จอบไอ้โด ไอ้โดบ่มาซ้ำ ไอ้โดหูทัน ไอ้โดหูทันว่าบักบักไอ้น้อยๆสิกระโดดคุบ บ่มา <laughs> แห้วเลยสิ บักอ้วนแห้วแล้ว กลับบ้านดีกว่า นะ โอ้โอ้ย <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับบักน้อยมันกระโดด เบิ่งโอ้ย เบิ่งเนี่ย แล่นมาแล่นอ้อม โอ้ย โอ้ย โอ้ยโลกหมุน นะ ไอ้โดจอบหยัง โอ้ สวัสดีครับ